พ่อง
ตองตองกูร้อนชิบหาย
ไอไอพีอยู่ไหนวะ เฮ้ย มึงอย่าถ่ายข้างหน้ากูนะถ่ายข้าง
เออถ่ายข้างเอา
ตายจืด พี่จ้าจ้าโยก้าแล้วโอ้พี่จ้าเออ แล้วกลางอ้อ
เฮ้ยถ่ายเป็นวิดีโอเอา
กลางโดน
ถ่ายวิดีโอเอา อาร์มอาร์มมึงถ่ายเป็นอะไร
ถ่ายเป็นรูป
ถ่ายวิดีโอดิ
ไม่ถ่ายถ่ายเป็นรูปปะเนี่ย
อ๋อ
ๆห้ามถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างๆอย่างนี้เออ เออ เอาให้หุ่นดี เอาให้กูหุ่นดี
เฮ้ยผีสบู่ เฮ้ย
เฮ้ยที่นี่มีน้ำประปาเลยบ้านกูยังไม่เป็นน้ำประปาเลยนะเว้ย บ้านกูเป็น น้ำคลอง มึงเห็นคลองบ้านกูไหมใหญ่ๆอ่ะ